ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาในเดือนกันยายน 2568 เดือนที่ดาวพฤหัสยังคงทับลัคนาของคุณได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ และมีดาวศุกร์ไปโยกหน้าลัคนาของคุณได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ ศุกร์อยู่ในเรือนที่3เป็นปทุมเกณฑ์ดาว นะครับ ศุกร์ไปเล็งกับดาวราหูดาวเสาร์เสาร์กับราหูอยู่ด้วยกัน นะฮะเพราะว่าดาวเสาร์มันถอยมาอยู่กับดาวราหู นะครับแล้วก็มีดาวอีก2ดวงคือดาวพุธกับดาวอังคาร ที่ก็ไปอยู่ร่วมกันเช่นกันนะครับในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศีมิถุน ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความเหน็ดเหนื่อยและภาระในเรื่องของการงานมีสิ่งที่ต้องทำหลายเรื่องหลายราวเปิดมาวัน ที่1ถึงวันที่5มีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับภาระหรือสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบ คุณจะเป็นชาวลัคนาราศีมิถุน ที่มีความรู้สึกว่าทำไมงานมันเยอะอย่างนี้ทำไมต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะไปหมด สิ่งที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีมิถุนก็คือคุณมีความรู้สึกว่า คุณนะครับใช้เวลาไปกับการจัดการภาระในเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่ 6 ถึง 10 จะมีการตัดสินใจบางอย่างที่ดีๆในเรื่องของงานซึ่งก็จะดีมีความสำเร็จดี 11 จนถึง 15 มีโอกาสได้เงินหรือได้ของขวัญของฝากหรือของมีค่าอะไรบางอย่าง 16 ถึง 20 ช่วงนั้นวุ่นวายใจมีความต้องการทางเพศสูงมีความรู้สึกต้องการการคบหากับใครสักคนหนึ่งมันจิตหลุดๆนิดๆนะครับช่วงประมาณ 16 ถึง 20 21 จนถึง 25 คุณจะมีความรู้สึกกังวลใจในงานหรือภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบ มีความไม่สบายใจกลัวเรื่องการเปลี่ยนแปลงกลัวว่าเดี๋ยวเงินจะไม่ทันใช้กลัวว่าเดี๋ยวงานจะ ติดขัดมีความกังวลใจเป็นพิเศษแล้วก็ 26 จนถึง 30 ช่วงนั้นปัญหาจุกจิกคลี่คลายไปได้ด้วยดีแต่กลับมากังวลในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์แทน ชาวลัคนาราศีมิถุนในเรื่องของการเงินจริงๆแล้วภาพโดยรวมถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่มีอะไรติดขัดนะครับยังไปได้ดีอยู่แม้ว่าจะมีรายจ่ายจุกจิกที่เกิดขึ้นจากที่คุณไปสร้างภาระให้ตัวเองไว้เช่นไปผ่อนนู่นผ่อนนี่ไว้หรือไปซื้อของแพงๆนะครับแล้วยังต้องใช้จ่ายเงินกับสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้มีความกังวลใจอยู่บ้างเท่านั้น ส่วนในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีความรู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ คนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับมักจะไม่ค่อยได้อยู่กินหลับนอนกันมักจะมีความรู้สึกว่าคู่ของเราไม่ดูแลเราดีเท่าที่ควร เดือนนี้ถ้าเกิดว่าความต้องการทางเพศสูงแล้วหักห้ามใจไม่ได้จิตหลุดนะครับอาจจะมีโอกาสนอกจงนอกใจกันได้ต้องระมัดระวัง ชาวลัคนาราศีมิถุนที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้เป็นเดือนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามบางครั้งนะครับการที่คุณไปเจอใครใหม่ๆนั้นต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกอยากจะสานสัมพันธ์ ซึ่งกันและกันก็จะมีความเป็นไปได้แต่ก็ดูให้ดีนิดนึงเพราะว่าไอ้ดาวศุกร์ที่โยกหน้าลัคนาของคุณอยู่มันก็ไปเล็งกับดาวเสาร์เล็งกับดาวราหูมีโอกาสเดินไปเจอรักซ้อนได้เหมือนกัน ขอบคุณที่ติดตามนะครับดูดวงDบายทีวีนะครับแล้วก็โซเชียลมีเดียของซินแสหมิงในทุกๆช่องทาง คิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการกับดวงชะตาในเดือน กันยายน 2568 ไปก่อนสวัสดีครับ